ป้องกันความเสียหายและรักษาความสะอาดของบ้านคุณ ด้วยแผ่นรองคลาน Saker คุณภาพสูงที่ปลอดสารพิษและผ่านมาตรฐานยุโรป คุณจะรักและช่วยพัฒนาการของลูกน้อยได้เป็นอย่างดี สวัสดีค่ะ เราขอแนะนำสินค้าแผ่นรองคลาน Saker แบบพับได้2ด้าน2ลายที่มีคุณภาพสูงและปลอดสารพิษ ตามมาตรฐานยุโรป และได้รับการทดสอบจาก SGS Lab ที่เชื่อถือได้ทั่วโลก คุณสมบัติหลักของสินค้า มาตรฐานสูง สินค้าของเราผ่านการทดสอบความปลอดภัยจาก SGS Lab และตรงมาตรฐานยุโรป ทำให้คุณมั่นใจในคุณภาพและปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ของเรา คุณสมบัติทางกายภาพ แผ่นรองคลานของเรามีพื้นผิวที่ไม่ลื่นและที่มีคุณสมบัติป้องกันความชื้น ที่ช่วยป้องกันการลื่น ลดเสียง และลดแรงกระแทก นอกจากนี้มันยังช่วยให้เด็กนอนหลับได้นานมากขึ้น ปลอดสารพิษ แผ่นรองคลาน Saker ผลิตจากวัสดุ food grade PE 100% และเคลือบด้วย Laminated PE 100% ทำให้มั่นใจได้ว่ามันปลอดสารพิษ ปลอดสารก่อมะเร็ง และปลอดสารระเหยที่เป็นอันตราย ความปลอดภัย สินค้าของเรามาพร้อมกับประกันความปลอดภัย และไม่เป็นอันตรายต่อเด็กทุกชนิด รายละเอียดของสินค้า มี 2 ไซส์ ไซส์ XXL ขนาด 180 คูณ 200 เซนติเมตร และไซส์ XL ขนาด 150 คูณ 200 เซนติเมตร ทำให้คุณสามารถเลือกได้ตามความต้องการของคุณ ลายสวย มีหลายลายให้เลือก รวมถึงลายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากซีรีส์ It's Okay to Not Be Okay ที่กำลังมาแรง ความคล่องตัว แผ่นรองคลาน Saker มาพร้อมความยืดหยุ่นสูง และคุณสมบัติทางกายภาพที่ดีที่ช่วยให้เสริมพัฒนาการของเด็ก สรุปได้ว่าสินค้าเรา มีคุณภาพสูง ปลอดสารพิษ ความปลอดภัยและความคล่องตัวของแผ่นรองคลาน Saker ทำให้มันเป็นเลือกที่ดีสำหรับการป้องกันพื้นห้องของคุณ สำหรับทุกคนที่รักใคร่รู้งาน และต้องการสินค้าที่คุ้มค่าและคุณภาพสูง อย่าลืมว่าการลงทุนในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในบ้านของคุณ เป็นการลงทุนในเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยของครอบครัวของคุณด้วย สนใจกดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอบคุณค่ะ